สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะคล้ายๆกับองค์ ดังก็คือองค์ลุงพุทธนะครับ สังเกตได้จาก ร่องสกติตรงนี้นะฮะตั้งแต่หน้าอก ยาวไปจรดหน้าท้องนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มนี้นะฮะก็จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เอกลักษณ์ของพระยุคปลายที่เรา ต้องสังเกตเพื่อแยกแยะนะฮะก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์องค์นี้ ด้านขวาเห็นนิดๆนะฮะเพราะว่าตัด ขอบค่อนข้างจะชิดเส้นบังคับพิมพ์ด้านบนมองไม่เห็นนะเห็นตรงมุมนี้นิดเดียวนะครับส่วนด้าน ซ้ายหรือเส้นวาสนาก็ เห็นค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะฮะ ลักษณะ ที่สองที่เราต้องสังเกตดูก็คือ การนั่งนะฮะเราจะเห็นพระบาทซ้ายแล้วก็หน้าแข้งซ้ายค่อนข้างจะชัดเจน อันดับต่อไปก็ต้องดูที่ฐานสิงห์นะฮะ ยุคปลายนะฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น แล้วก็หัวฐานจะเชิดขึ้น ทั้งสองข้างนะฮะองค์นี้ ฐานสิงห์แอนตกท้องช้างนะครับแต่บางพิมพ์ก็ ตกท้องช้างนิดเดียวนะฮะ ก็แล้วแต่พิมพ์ ที่ช่างท่านจะแกะออกมานะครับ ฐานล่างสุดนะฮะ ปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียง อย่างองค์นี้นะฮะหัวฐานด้านขวาจะงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ส่วน หัวฐานด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราเห็นชัดเจน ในเส้นสายต่างๆนะฮะอย่างเช่นเส้นซุ้มนะฮะ มีการเซตตัวมีการม้วนตัว แล้วก็ตามขอบนะก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ บริเวณพื้นผิวนะมีรอยแตกทั่วทั้งองค์ แล้วก็เห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ ด้านหลัง เราก็เห็นตามขอบที่มีรอยปีรอยแยกนะฮะ แล้วก็เห็นร่องรอยของลักเก่า ก็แสดงว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเพราะว่าการลงรักในพระสมเด็จวัดระฆัง หรือการชุบน้ำว่าน หรือ ทำวิธีที่ถนอมเนื้อพระ เพื่อให้อยู่ไปนานๆนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ที่คนโบราณท่านคิดวิธีออกมา พระที่มีร่องรอยของการลงรัก แล้วก็ถ้าเป็นรักที่มันเก่าจริงๆนะฮะ พระองค์นั้นมีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากรูปภาพนะฮะลักษณะของมวลสารต่างๆค่อนข้างจะจัดจ้าน องค์นี้แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะฮะ ประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องกระขยายสูงว่ามีมวลสารอะไรบ้าง ตามขอบนะฮะถือว่าเป็นธรรมชาติของการตัดขอบด้วยมืออย่างชัดเจนนะฮะ มีการสไลด์ของก้อนมวลสารนะฮะ มีรอยปีรอยแยก ภาพแบบนี้ดูง่ายนะฮะเจอขอบแบบนี้ก็ โอเคแล้วนะครับ ด้านในนะฮะ องค์พระนูนเด่นนะฮะกดพิมพ์ได้ลึก การแกะแม่พิมพ์ก็อ่อนช้อยปราณีตนะฮะ สังเกตดูพระเกศนะฮะ จะลาดตั้งแต่ศีรษะลงไปนะฮะไปจรดพื้นคูหา แล้วก็ ขึ้นไปพาดซุ้มแล้วก็ทะลุซุ้มออกไปนะฮะ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะมองภาพด้านขวามือของท่านนะจะเห็นนะฮะจากคาง นะฮะ ลงไปถึงหน้าอกนะครับ หน้าอกหรือพระอุระก็นูนเด่นงดงามนะฮะซอกแขนลึก เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนนะฮะภาพซ้ายมือเราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ส่วนฐานสิงห์นะฮะแอ่นตกท้องช้างหัวฐานเชิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับ ฐานล่างสุดนะฮะฝั่งขวามือขององค์พระ ก็มีการตัดเฉียงนะฮะ ฝั่งซ้ายมือก็ตัดตรงกว่าแล้วก็เรายังเห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ก็ถือว่ามีความงดงาม มวลสารมีหลายสีนะสีเขียวสีแดงสีดำ สีเทาสีขาวนะฮะ ลักษณะของเส้นสายต่างๆก็งดงามสมบูรณ์ไม่มีเส้นไหนที่ขาดออกไปเลยนะครับ การวางแขน ก็วางงดงาม สมดุลนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะสังเกตดูมวลสาร มีหลายแบบมากนะฮะบ่งบอกว่าพระองค์นี้ต้องมีการสร้างในวาระพิเศษแน่นอน เริ่มต้นตั้งแต่ดินสีเหลืองนะฮะ ดินสีเขียว พวกผงสมเด็จผงวิเศษนะฮะ มีเศษลักเก่ามีพวกกลุ่มของเหล็ก มีดินกำแพง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก็เห็น ได้ชัดเจน มวลสารจัดจ้านนะฮะดินสีฟ้า เศษลักเศษถ่าน ดินสีเหลือง ดินกำแพง กลุ่มเหล็ก มีมวลสารทุกพื้นที่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ต้องมีพระพุทธคุณโดดเด่นมากนะครับ ร่องรอยของรอยแตกนะฮะก็มีเส้นลักฝังติดอยู่แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัว เหล็กมีทั้งเหล็กที่เป็นสนิมแล้วก็เหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอทองคำนะไม่ทราบว่าไปอยู่ตรงไหน เม็ดนี้เป็นสีเงินนะนี่เป็นลักษณะของเหล็กที่ไม่เป็นสนิม สีแดงของดินกำแพงสีเหลืองของดินสีเหลือง มีสีเขียวสีฟ้านะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาเคลือบบางๆนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวชัดเจนนะครับ มีมวลสารลักษณะเป็นดินสีม่วงด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะมีมวลสารสำคัญหินมงคลนะสีนวลขาวตรงนี้นะครับ มีดินสีฟ้า มีจุดสีขาวของผงพระพุทธคุณผงพิเศษ มีจุดสีทองของทองคำนะครับ อันนี้หินมงคลนะฮะสีขาวนวลอันนี้เป็นสีของหยกนะฮะ มีเหล็กทั้งเป็นสนิมและไม่เป็นสนิม มีมวลสารทุกจุดเลยนะฮะ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดด้านขวาขององค์พระนะฮะจะตัดเฉียงสังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะแล้วก็ในเนื้อพระก็มีมวลสารซ่อนอยู่ จุดดำจุดแดงก็เยอะนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายมือนะฮะจะตัดตรงกว่า มีก้อนของมวลสารนะลักษณะแบบนี้เป็นก้อนของพระสมเด็จเก่านะครับฐานสิงห์เล็กปลายฐานเชิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะในเนื้อพระก็ยังมีการเซตตัวแล้วก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น อันนี้เป็นฐานบัวนะฮะก้อนนี้เป็นว่านครับ มีดินสีฟ้าดินสีเขียวปรากฏให้เห็น ดินสีเหลือง จุดสีขาวของผงวิเศษ หัวเข่าขวา พระบาทซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อสังเกตดูส่วนในส่วนที่ลาดเอียงนะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏ หัวเข่าซ้ายเส้นชายจีวร หยกตรงนี้นะครับ เม็ดทองคำนะฮะ วงแขนก็วางได้งดงามนะฮะเส้นสายก็เป็นธรรมชาติ หน้าท้องนะฮะก็ลาดลงมา จะหลดวงแขน ซอกแขนก็ลึกพอสมควรนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ มวลสารสีฟ้าก็มี สีแดงก็มีจุดดำจุดแดงก็มีเศษลักก็ปรากฏให้เราเห็น พระอุระก็นูนเด่นงดงามนะฮะ หัวไหล่การวางแขนก็สมดุล พระเกศนะฮะ แกะได้อ่อนช้อยแล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป เม็ดนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นตัวที่เราต้องมาพิจารณานะครับเพราะว่าพระสมเด็จเป็นพระที่ มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยดังนั้นเนื้อปูนนะฮะ ตามธรรมชาติจะมีการงอก ถ้า อยู่ในที่ชื้นมากๆก็จะงอกเยอะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเยอะ ลองวาดภาพ ที่ลักษณะของหินย้อยในถ้ำนะฮะก็เป็นลักษณะแบบนั้น น้ำในอากาศจะเป็นตัวนำพาให้ปูน งอกขึ้นมานะครับ พระพักตร์นะฮะก็มีลักษณะคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเพราะว่า เราจะเห็นตุ่มของพระกันนะทั้งสองด้านทำให้ส่วนด้านข้างนี้แหลมออกไปนะครับ แล้วก็พระเกศด้านบนนี้ก็แหลมนะฮะแล้วคางก็แหลมนะครับ องค์นี้พระพักตร์ก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะทั้งผงวิเศษ นะฮะทั้งดินกำแพง ดินสีฟ้าดินสีเขียวนะฮะ เศษลักเศษถ่านมี เหล็กสีเงินแวววาวด้วยมีทองคำด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ไล่มาตรงพระเกศก็ต้องปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ นะฮะช่างแกะแม่พิมพ์ได้อ่อนช้อยงดงามมากนะฮะ ตรงนี้เป็นเศษว่านฮะเป็นลักษณะของว่าน เกศก็พาดซุ้มออกไปนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะแล้วก็ มีสารพัดมวลสาร ที่ปรากฏให้เราเห็น มีดินสีฟ้าดินสีเหลืองดินสีแดงมีเม็ดทองคำ นะฮะมีเศษลักเศษถ่านเศษว่าน มีกลุ่มเหล็กนะครับก็ มีให้เราเห็นทุกจุดนะครับ สังเกตดูการเซตตัวของเส้นซุ้มนะมีลักษณะม้วนเข้านะครับ อันนี้เป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะฮะ ตรงนี้เป็นดินกำแพง ดินสีเขียว พระลักษณะแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ น่าจะสร้างในวาระพิเศษนะฮะเพราะว่า มวลสารต่างๆ ครบครันนะครับ ซึ่งมวลสารบางอย่างเราหาในพระบาง พิมพ์ บางชุดบางวาระไม่เจอเลยนะครับ แต่องค์นี้มีครบนะฮะ แม้กระทั่ง มวลสารที่เป็นสีม่วงก็ยังมี นี่เป็นฐานสิงห์นะฮะหัวฐานสิงห์ด้านขวา พื้นคูหานะในส่วนพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะฮะนอกจากมีปูนงอกขึ้นมาแล้ว เราก็ยังเห็นมวลสารต่างๆซ่อนอยู่นะครับ ชัดเจนมาก เนื้อก็มีการเซตตัวได้เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ตรงฐานเขียงนะฮะ เนื้อมีการเซตตัวชัดเจน ตรงคอก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับแล้วก็ จะได้ทำการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังก็มวลสาร เยอะไปหมดนะฮะ มีทั้งหินดำด้วยนะครับ ลักษณะของหินมงคลนะฮะ อาจจะเป็นหินอุกกาบาต มี หินสีเขียวก็คือหยกนะฮะ มีดินสีฟ้าดินสีเหลือง มีเส้นลักที่ฝังติดอยู่ มีรอยแตกเก่ารอยแตกใหม่ ปรากฏให้เราเห็นชัดเจน มีลักษณะของผงวิเศษผงพุทธคุณหินมงคล ก็ปรากฏให้เราเห็นนะฮะ ตามข้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ รอยแตกก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซม อันนี้เป็นกลุ่มเหล็กที่เป็นสนิมนะฮะ อันนี้เป็นลัก มวลสารสีม่วงนะฮะ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คในแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ก็เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอย เมื่อเราหยดน้ำยาลงไป น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะไม่กระจายหายไป ถ้าเป็นพระ อายุไม่ถึงพระปูนพลาสเตอร์พระเรซินนะฮะน้ำยาเมื่อเราหยดลงไปก็ จะกระจายลงไปเลยนะฮะ ให้เกาะเป็นเม็ดกลมแบบนี้ องค์นี้น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมงดงาม ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีที่เราหยดลงไป นะฮะฟองอากาศก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะผ่านการพิสูจน์ตามหลัก วิทยาศาสตร์ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ มาดูเส้นสายต่างๆนะฮะ ตรงลำคอก็สูงนะฮะ สูง ในส่วนที่ลาดเอียงบริเวณช่วงหัวไหล่ช่วงไหปลาร้าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระโอละก็มีเม็ดทองคำปรากฏให้เราเห็นนะตรงนี้นะครับ ซอกแขนก็ลึกนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงตามบริเวณชายโครงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ วงแขนก็วางงดงามนะเส้นสายเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ เม็ดทองคำในพระสมเด็จนะก็มีหลายแบบนะฮะ เป็นเม็ด แบบนี้ก็มีนะฮะ เป็นชิ้นส่วน เป็นผงตะไบก็มีนะฮะก็แล้วแต่ ในวาระต่างๆที่ท่าน มี มีคนนำมาถวายนะฮะ จะเป็น ลักษณะแบบไหนก็ถือว่าเป็นมงคลนะฮะเพราะว่าทองคำนี่เป็น แร่ธาตุที่มีคุณค่านะฮะบ่งบอกถึงความร่ำรวยนะครับ ความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จเป็นจุดที่เราต้องนำมา พิจารณานะครับ เพราะว่าพระที่มีอายุร้อยกว่าปีนะฮะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิว นะฮะต้องไม่เรียบตึง เส้นสายต่างๆก็ ต้องมีการเซ็ตตัวนะฮะ ถ้าเส้นสายต่างๆเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัดก็ถือว่าไม่ใช่พระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ สมเด็จตรงนี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะฮะพุทธศิลป์ ยุคปลาย พุทธพิมพ์จำลองมาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ องค์นี้มีลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายๆกับ องค์ลุงพุทธนะครับ เส้นสายก็ถือว่าสมบูรณ์งดงามนะฮะไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่ง เป็นพระสมเด็จที่ มีมวลสารจัดจ้านนะครับ มีความงดงาม เอาขึ้นคอก็ ไม่อายใครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ